ครับ
น่าเห็นใจไหม
พี่สุชัย ว่าไงต่อ
ก็หมายจริงๆก็ต้องบอกว่าในฐานะลูกจ้างนะคื
ฮะ
ครับ
อคนที่ดูแล ข้าราชการหรือคนที่ดูแลกองทุนเนี้ย ถ้าพูดกันตามภาษาบ้านๆก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดูรับจ้างมาดูแลเงิน ของ
เออ
ผู้ประกันตนนะ
ใช่
ครับ
เพราะว่าเงินก้อนนี้ต้องเรียน
มันก็เป็นเลือดเนื้อของผู้ประกันตนนะ
ช่วยกับอาจารย์นะ คือเงินของล้านล้านเนี่ยมีจริงไหมมีจริง
ใช่ครับ
ครับ
เก็บสะสมกันมานานแล้ว
อืม
แล้วจริงๆก็ว่าไปแล้วก็คือรัฐบาลให้มาเอาเงินก้อนนี้ ก็เป็นที่น้อยอกน้อยใจกันมาพักใหญ่แล้วว่าไอ้ที่ตอน
นะฮะ เออ
อะไรนะไปแจกเงิน 5,000 บาท คนอื่น
เออ
ก็แจก
ครับ
แต่
เออ
พอถึงเวลาคนที่อยู่ในมาตรา33เนี่ย
อืม
ครับ
เป็นผู้ประกันตนเอาเงินมาลงกองทุนมานานนานเนี่ย
เออ
ก็แทนที่จะเอาเงินที่ไปกู้พรกฉุกเฉิน1 ล้านล้านที่กำลังเข้าสภาวันนี้
เออ ครับ
ก็ดันก็เลยไม่ให้ก็ให้มาเอากองทุนตัวเองไปใช้ซะ
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกองทุนนี้มาจากไหนมาจากนายจ้าง
ครับ
5% ลูกจ้างอีก 5% รัฐบาลหยอดลงมาแค่
ครับ
2.75% เท่านั้นเอง
ครับอืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเงิน2ขารวมกัน 10%
อือฮึ
รัฐบาลก็เป็นแค่1 ใน 4เท่านั้นเอง
ครับอะฮะ
ครับแล้วก็ เงินมันสะสมมาจริงๆเงินต้นเนี่ยประมาณสัก1.4 ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
ที่เหลือ
อือฮึ
660,000 ล้านเนี่ย มันเป็นดอกผลที่ทางกองทุน
อืม
ครับผม
เขาไปทำมาหาได้ไปลงทุนอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูด
อืม ครับ
ลงทุน 82% หลักทรัพย์มั่นคงหน่อย
เออ
18% เสี่ยงหน่อยซึ่งจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วระเบียบกองทุนนะครับ ให้ลงถึง
อือฮึ
40% เลยนะฮะสำหรับที่มี
อ๋อ
อืม
แต่นี่ก็ conservative มากๆนะครับก็เลยลงแค่นี้
ครับ
ครับ
แต่
เออ
เขาก็กลัวว่ามันเดี๋ยวจะไปกินทุนเข้าเนื้อ
เออ
นะครับฉะนั้น เงินก้อนนี้ของใครเงินก้อนนี้ไม่ใช่ของรัฐบาล เงินก้อนนี้เป็นของพวก
อือฮึ
ผู้ประกอบการและก็ผู้ใช้แรงงาน
ครับอือฮึ
คำถามต่อมาคือว่าเมื่อเขาเดือดร้อนจริงๆแทบขาดใจเนี่ย
อืม อืม
ทำไมเขาจะเบิกเงินตัวเองออกไปใช้มันถึงยากเย็นนะ ที่เขาไปประท้วงหน้าประกันสังคมเนี่ยที่บอกว่ามาเบิกเงินไม่ใช่มาขอทานนะ
อืม ครับ ใช่ ก็เงินของเขาอะเงินของเราอะที่ถูกหักไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเมื่อเรามีรายได้
บรรดาบอร์ดกองทุน
ครับ
บรรดาผู้บริหารกองทุนบรรดาข้าราชการในสำนักงานประกันสังคมเนี่ยถ้าพูดกันตรงข้ามหยาบๆก็คือว่า
อะฮะ
ก็เขาเอาเงินกองทุนเนี่ยมาจ่ายเงินเดือน
ใช่
เออ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาถึงเวลาเขากำลังจะเป็นจะตายเนี่ย
อืม
ก็อย่ามาโทษคอมพิวเตอร์เสีย
อืม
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 อย่ามาโทษว่าไปตามหาตัว นายจ้างไม่เจอ
เออ
นะครับตัวเลขอาจารย์นี้ตัวเลขที่อาจารย์อารักษ์พูดอ่ะ
ครับ
ตัวเลขที่พอผมมีใกล้เคียงกันก็ประมาณ 170,000 กว่าๆใช่ไหมฮะ
อือฮะ
อะไรกองทุนว่างงานคือกองทุน
ว่างงาน
อือฮะ
ว่างงานเนี่ยมันสำหรับคนที่ว่างงานจากการเลิกจ้าง
อืม
อืม
แล้วเขาเอาเนี่ยจะไปจ่ายเขาอยู่ไป6 เดือน
ครับ
ครับ
นะครับ 70% ไป6 เดือน
เออ
ปั๊บไอ้เงินก้อนนี้มันถูกดีไซน์ไว้เป็นแบบนั้นมานานแล้ว
อืม
แต่วันนี้พอมาเป็นโควิด
อืม
นะครับเดิมทีก็ไม่มีนะเขาให้
อืม
อืม
เบิกแต่เฉพาะว่ากิจการที่โดนรัฐสั่งปิด
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยลูกจ้างมาเบิกไป
อ่า
โทษไม่ใช่70 50%
ครับ
ครับ
แล้ว ใช่ไหมตอนหลังขยับมาเป็น 62%
ขยาย 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
62 62
62%
แต่ลดระยะเวลาลงนะ
หนึ่งคือ
อืม
อ่าฮะ
กิจการที่ถูกสั่งปิด
ครับ
สองคือพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ประกันตนที่ถูกกักตัว14 วัน
ครับ
อืม
1 กับ 2เนี่ยยังไงก็ใช้เงินประมาณ10,000 กว่าล้านเอง
อืมใช่ใช่
ครับ
จาก170,000อะกลมๆที่อาจารย์พูด
ครับ ครับ
ไอ้นี่มันยังไงก็เหลือๆครับ
อืม
อืม
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่ ท่านว่าการเนี่ยท่านก็ไปเสนอโดยกระทรวงแรงงานเนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่ามีผู้ประกอบการไปร้องบอกว่าเนี่ยโอ้ยไม่ถูกสั่งปิด
อืม
ไม่ถูกสั่งปิดแต่ มันค้าขายไม่ได้เช่นพวกโรงแรม
ครับ อ่าฮะ
แล้วอีท่าไหนไม่รู้ก็ไปเพิ่มข้อที่ 3คือจ่ายให้กับกิจการที่เกิดเหตุสุดวิสัย
ครับ เออ
ผมใช้คำนี้ว่าเกิดเหตุสุดวิสัย
อือฮึ
เขาเรียกว่าต้องปิดโดยเหตุสุดวิสัยครับ
อืม
เขาเรียกว่าไม่โดนสั่งปิดแต่ กระทบโดยตรงเช่นปิดคำสั่งภูเก็ตปิดทั้งจังหวัดเนี่ยเป็นต้น
อืม อือฮึ
ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าใคร ไม่ถูกสั่งปิดแล้วจะปิด
อืม
ชั่วคราว นายจ้างต้องเป็นคนจ่าย
จ่ายเงินเดือนเต็มเลยอืม
ครับ
5% ให้กับ
ครับ
ใช่
ลูกจ้าง
ใช่
75% ของค่ารายได้เขา
อืม อืม
สมมุติว่า 30,000 ก็ 75 คูณ
ครับ
แต่พอผลักเข้าไปอยู่ในกองนี้ มันกลายเป็น 62%
เออ
และ 62% บนฐาน 15,000 บาท
ครับสูงสุด15,000
เออ เออนี่มันต่างกันเยอะเลยนะเงินหายไปเยอะเลยนะสำหรับถ้าเราเป็นลูกจ้างเนี่ย
ก็ 9,500 9,300 ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาคำถามคือว่ามันแฟร์ไหม
เออ ครับ
แหมมันก็เจียวจาวเจียวจาว
ไม่แฟร์ไม่แฟร์ครับ
เอานะ 9,300 วะ ยังไงออกมาภายในอาทิตย์2
เออ
อาทิตย์ก็ยังดีถูกไหม
อืม
เออ
แต่ว่านี่มันเป็นเดือนแล้วมันไม่ออก
ครับ
เหตุที่ไม่ออกก็เพราะว่า พอเกิดเขาเรียกว่ากรณีเหตุสุดวิสัยมันต้องไปพิสูจน์โดย
อืม
สำนักงานประกันสังคมก็ไม่กล้าจ่ายก็ต้องมีกติกาว่าจะต้องมีการตรวจว่าเกิดเหตุสุดวิสัยแล้วผู้ประกอบการปิดกิจการจริง
อ่า
นะแล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์ 75% ตามระเบียบเดิมให้กับ
อ่าฮะ
ลูกจ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวลูกจ้างมารับสองทางเดือดร้อน
อืม อืม
ไม่ได้
ครับ
นี่แหละครับปฐมเหตุก็คือเกิดจากการที่ต้องไปให้มีการตรวจพิสูจน์ให้นายจ้างมายืนยัน
เออ
แต่ว่าเนื่องจากข้างในกรมเขาคนน้อยสำนักงาน
ครับ
ประกันสังคมคนน้อย
อืม
ท่านว่าการก็เลยมีคำสั่งให้กรมสวัสดิการแรงงานไปช่วย
เออ
ที่เขาได้ข่าวไหมฮะใช้คนประมาณอีก
เออ
1,200 คน
เออ
คนเหล่านี้ก็ต้องมีหน้าที่ไปตรวจไปเช็คไปเรียกผู้ประกอบการมาซึ่งจริงๆตอนนี้เหลืออยู่ตกค้างอยู่กับไม่ถึง
อืมอืม
200,000 รายนะ
ครับประมาณ 200,000
ครับ
ก็
เออ
ตามหาตัวยากก็มี
ครับ
ไม่ปิดหายเลิก
เออ
หนีเลยหลุดแล้วก็มี
ครับ
แล้วจะไปให้เขามาเซ็นมันจะเซ็นได้ไหมล่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เออ
และที่สำคัญเลยคือกรมสวัสดิการแรงงานเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ
เขาไม่เคยคอนแทคกับพวกนี้เลย
เออ
จาน
แต่กลายเป็นว่า
แล้วแต่ว่าต้องไปตรวจ
โยนเผือกร้อนมาให้เออ
ต้องไปพรูฟ สแตมป์
อืม
อย่างนี้ไป
ครับ
อืม
สำนักงานประกรมถึงจะได้ยอมเบิก
ครับ
เออ
เนี่ย
อืม
กลายเป็นสองกรมทำงานกันก็เลยเกิดอะไรฮะ
อ๋อ
กรมหนึ่งก็บอกไอ้ไม่ใช่เรื่องของกูแต่กูมาเซ็นรับรอง
เกียงกันเกียงกันอืม
กูมาเซ็นรับรอง
<laughs> ครับ
อืมใช่
อีกกรมบอก กูจะจ่ายก็กูจะจ่ายก็ต่อเมื่อมึงรับรองมา
มึงเซ็น <laughs> ใช่
เออ กลายเป็นว่า
นะ
ไอ้กรมสวัสดิ์บอกเอ้ยเรื่องอะไรวะอยู่ดีๆเอาจับเอากูไปพาดเขียงกูเอามือ
ใช่
ใช่ครับ
ซุกหีบไว้ดีกว่าเออเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ แล้วโดยนิสัยของหน่วยงานราชการก็จะอย่างนี้ยครับเขาเรียกว่าต้องเอาหลังไปพิงอะไรไว้ก่อนเวลาจะทำอะไร
ก็ อ่าฮะ เออ
นะมันถึงเกิดเหตุการณ์ช้านู่นช้านี่ไงเพราะว่าถ้าไม่พิงตัวเองรับเต็มๆแต่เพราะฉะนั้นฉัน
ครับ อ่าฮะ
กรมสวัสดิ์
พิงไว้ก่อนอ่า
ครับ
เขาก็กลัวติดคุกนะเรื่องนี้นะ
ใช่ใช่
เจ้าหน้าที่กรมสวัสดิ์ก็น่าสงสารนะตูจู่ส้มหล่นทุเรียน
อืม
ครับ
หล่นใส่ตีนบวมเลย
ส้มหล่น
ทุเรียนหล่นทุเรียนหล่นอืม
อ่าฮะ
แล้วเขาต้องไปตรวจไปเช็คไปคุยโอ้โห
<laughs>
อืม
ครับ
อันนี้เรื่องก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับผมก็เลยคิดว่า
ใช่ครับ
เออ
มันมีทั้งเรื่องคอมพิวเตอร์โบราณกับเรื่องไปตั้งกระบวนการ
ครับ
ที่มัน
เออ
สลับซับซ้อนแบบนี้
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งมีคนบอกนะบอกว่าทำไมในเมื่อคุณเปิดสิทธิ์ให้เขาคุณก็จ่ายไปก่อนสิ
อืม
อืม
แล้วถึงเวลาก็ตามเช็คบิลกันก็ได้
ใช่
ถูกถูกครับ
แต่เพราะแรงงานพวกนี้มันมี
ใช่ควรจะเป็นอย่างนั้น
record มีข้อมูลมีครบทุกอย่าง
อืม
เออ
อืม
จริงไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ครั้นี้ก็บอกไม่ได้กลัวติดคุก
เออฮะ
เพราะถ้าเกิดไปเจอกันทีหลังหาว่าเอื้อประโยชน์อีกโอ้ยุ่งไปหมด
ครับ
เออ
157รออยู่ฮะเวลาภาครัฐทำอะไรนะ
เนี่ยอาจารย์มา
คือ
ถ้าเจอเวลาคนแจ้งอืม
เลยบอกว่า ถ้าเรา เอาประชาชนเอาผู้ใช้แรงงานเป็นตัวตั้งนะมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำวิธีคิด
ครับ ใช่ใช่
นะ
ใช่
ซึ่งน่าสงสารมาก
คือมันไม่